และเสียงคนลือซากองทั่วทองทินดอกไทยแล้ว ว่าผลงานบ่มีถอยสมค่าของรางวัลลาน เจ้าภาพงานสถาจ้างสมราคา เพิ่นเว้าว่า โจยมนิดนำพา พัฒนาเด้อบ่อย่างแฟนฟังเจ้า ให้ส่งเสริมดีละแฟนโอ้ ยโอ้ย ละนาง
บักหลานยังเป็นบ่าวมิตรพูลรอรอ
ที่แม่ สมงามเมื่อนี่
แม่หนาวเลยลูกหลาน มื้อนี้แม่มีข่าวดีสิมาบอก แม่พ่อของเจ้าน่ะไปถ่ายอยู่ในเมืองเลยได้ลูกสิไปตลาดผู้ใดอยากหยังสั่งเลยลูกหลาน
โอ้ยผมอยากกินขนมสันครับแม่
ได้เลยลูกได้เลย
ส่วนผมอยากกินขนมไทยขี้เกียจครับ
แม่สิตามใจลูกทุกอย่างได้เลยลูกบักหลานนี่เด้
ผมอยากลงไปผิงไฟทางล่างครับแม่
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปลูกเดี๋ยวค่อยไป
ผมอยากกินก็ได้ครับแม่
ได้เลยลูกหลานบักหลานนี่เลยลูก
ผมอยากกินไอ้ถั่วดินครับแม่
แม่สิตามใจพวกลูกทุกอย่างเลยอยากได้อย่างพอกับแม่สิซื้อมาให้แต่ว่าแม่ขอสั่งหากว่าถ้าหากว่าเห็นคนแปลกหน้ามาอย่ามาบอกมาจ่าเลยลูกหลานเด้อ
ได้เลย
ระวังตัวดีๆเด้อลูก
ได้ครับแม่
แม่กับแม่ตันสิพาไปพามา
มาเด้อแม่เด้อ
จ้า
ครับ เฮ้ยสมาลมครับแต่เนาะ
เอามาเอง
จ๋าน้องพี่
มาว่ากันได้ในบ้านได้งานจากสวนนี่แม่ไปซองมาดูมีคนอยู่บ่
โอ้ อากาศก็ร้อนร้อน
เรียกว่าบ้า
ผู้ใดเรียกพ่อล่ะ
คนอยู่บ่เนาะ
พ่อจนสั่น
เออเดี๋ยวจะบาดก่อนนะ ปะคาม
หนาวปะนี่ หนาวปะนี่ยังมาห้องเอิ้นกันอยู่ดูถูก
ทำไง น้องพี่
มาที่ไหน
อยู่กันพร้อมหน้าเลย
แม่บอก
มีแต่อายุคุณเล่าเท่าเดียวกันกับมาเองเลยนี่18 ปี
18 ปีใหญ่ปานนี้ เต็ม
งอกความแล้ว
เออนั่นนั่น
ลูกหลา เออ มากันเห็ดอยู่อย่างอยู่ลูก
ไอ้ลิ้นรั่วแล้วอุ้ย
โอ้ย
ลิ้นรั่วแล้วลิ้นแข็งปากว่านะนี่พอเป็นลิ้นรั่ว
พ่อกับแม่ว่าให้บอกน้ำพ่นแปลกหน้าเลยครับ
แม่
บ่ได้แปลกหน้า หน้าแหงบ่นี่
แตกคือหมด
ลูกหลา
ครับ
พ่อกับแม่มูจับไปใส่ก่อนมันคือสันคักสันแหนวต้องงานปานนั้นลูก
หนาวบริยาน พอกับแม่พากันไปตลาดครับ
โอ้ยทางคุณตลาดเนาะ
นางเอกสาวนางเอกจอมฟอน
ก็ดีเลย หน้างานสวนทางอีกว่าคนมาเหินคนต้องสั้นไม่ทันลูกหลาน มาเลยว่าย่านลูกย่านเต้าหิวเข่าก็เลยฝากขนมมาให้ซะเด้นี่
ฮะ มันขนมอิหยังเหรอครับนี่
แครกเกอร์
ฮะเอียงก่อน
แครกเกอร์
สงสัยสีหนาวเริ่มแฟบแล้ว โอ้แต่ว่าซ่องไงปะนี่เข้าไปพอกับแม่เขากินน้ำดีกว่า
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
มันสิว่าอีหมดละ
พอเลย
วันนี้มันร้อนหน่อยๆนึง
พวกสู้ต้องกินขนม กินดูดิ อยากให้หยอกซื้อๆดอกเอากินกินกินแม่กันกินแม่กันกิน
แกเป็นบ่อายแกเป็นบ่ แกนะ
แกะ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 เลย
โอ้ แกะมันคือแพะบ่ครับ
ไปค่ายกันนะลูก
ไม่หอดแพะวะนี่
กินเลยนะญาติว่าอิ่มพักกันกินเรื่องราวเป้ากินแล้วพักกระเป๋าตา
โอ้ยพี่
เป้ากินแล้วเป้าใหญ่สะดอเป้าใหญ่เป็นข้าวเป็นเป้ารอรอเร็วๆแซ่บวะ
บ่
บ่
หยาบครับ
เป้ากินผู้นี้นะมิถุนาไปข้างหน้า
กินกินกิน
เออ ก็ต้องยามซาซาก็ได้ลูกเดียวเล็กสิกระทบกัน มามาเด็กกินลูก
ทุกคนเลย
แม่สาวสั่นด้วย
แสบอยู่เด้อ บ่แสบคือเมื่อวาน
เพิ่นว่าอีหยังก่อน
เป็นเหม็นๆมา
ในขณะนั้นผู้ฟังเอ๋ยตามภาษาเด็กน้อยเห็นขนมก็ห้าวใส่ แบ่งกันกินคนละก้อนบ่มีหูเรื่องเล่าว กุมารทั้งสี่
ขนมมันนี่คือแปลกๆเว้ย
หารู้ไหมว่า ในขนมนั้น มียาพิษของเจ้าแม่อัคคี ทันใด ความเจ็บปวดรวดร้าว จากผู้ที่อ่อนแอ ยาพิษร้ายของเจ้าแม่อัคคีก็เริ่มออกอาการ
เอา ไอ้อุ้ย โอ้ยมันหนาวเหรอครับนี่ เป็นยังไง เจ็บท้อง
ปวดขี้บ่
ไว้
เอาไอ้ เอา
เดี๋ยว เอา
หรือว่า
ไอ้ผมไม่ไหวแล้ว
ครอบครัวผู้ร้ายของพวกเขา
คนนั้น เอาขนมสยามพิษมาให้เขากิน
ต่างก็เริ่มตะเกียกตะกาย
น้ำ
โอดโอยคำครวญ
พ่อ อีแม่ ไอ้ไหวอยู่วะ
โอ้ย
เอาไอ้เป็นยังไง ไอ้ก็เป็นที่เจ็บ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 ท้องที่น้องกันนะ
ไอ้ผมเจ็บท้องบ่ไหวแล้วไอ้
มันไม่ยาพิษ
มีไผอยู่นี่บ่
ไปออกมาเบิ่งกัน
โอ้ย เจ็บท้องทั้งหนาว
ลายผมบ่ไหวแล้ว
ซอยแน่
ลา มีอะไรบอกกันแล้วคนไอ
ลากินขนมลงท้อง
ไอ้
คือเจ็บหน่วงทรมาน หูตาไล่บ่เป็นยังมาสร้างเป็นมือ โอ้
อีพ่อ
ไอ้ผมบ่ไหวแล้ว
อีแม่
อาการนี้บ่เคยพอ ทั้งสี่คนเฮาเนาะมันนี่มาเป็นตายเนาะเป็นตาย เป็นจังได
ลาพ่อแม่เอ๋ย
เอาอาย
ผู้บ่นอ ลูกสี่คนเจ้าดินที่ พ่อ สำเร็จกาย
พ่อกับแม่ก็ ตายแล้วเนาะบ่ยังทาง จากพ่อแม่ของซุ่มเฮา พ่อบ่มาเห็นใจ แม่บ่มาเห็นใจ โรคสี่คนแล้วเอานี้ ต้องตายแท้ดอกแน่นอน โอ้ ลาบ่มีละมือหน้าบัดพ่อแม่กลับขึ้นมา สิมาเท้าคนตายก็ พ่อแม่คนตาย ลาพ่อแม่เอ๋ยโอ้ยเจ็บท้องเด้ ลาพ่อแม่เอ๋ย ลูกสี่คนลาละเด้อมือนี้ชี ดินดาวลงโอ
เอา อย่างเร็วๆแน่ลูกแห้งอยากขนมอยู่
มันก็หนาวเนาะเท่า มันหดหมดแล้วเนี่ย แขนขาดแล้ว
ป้า ถ้าพ่อกับแม่ดูหลายจะนอนกลับ
มันหนาวผมมานอนหนาวแค่มาสูงกันได้
ละ
ละ ตื่นไหมล่ะโอ้ย
ฮะ พ่อกับแม่มาแล้วลูก
ละ
เอาก็นอนดีแท้ มันหนาวบ่นอ อ้าว
คือนอนปีนของปีนหงายอยู่แท้ละเนี่ยแม่
พ่อ แม่ แม่
เอาลูกมาละลุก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 ไปนอนในเฮียนเท่าคนน่ะ
อย่างละ
น้อง น้องบ่หันใจแล้ว
ฮะ
พ่อน้องบ่หันใจแล้วพ่อ
เมาเล่น มาไม่ได้เมาเล่นเลย
น้องบ่หันใจแล้วพ่อ
ว่าใจบ้านใจเมียงเอ้ย
ลา
ลูกละ
ซอยเนี่ย ลาผู้ใดเฮ็ดหยัง น้องตายแล้วพ่อ
พ่อกับแม่ขอโทษ
ลา
แม่มาซาไปบ่ลูกหลาน
ตื่นมากินขนมก่อนละ
เอามาเก๋มาทำไมเก๋ไปใส่อยู่บ้าน
ไอ้แก จะไปใส่ก็เจ้าให้มาอยู่บ้าน
อย่าจำสวนเบิกความหวัง เงาใจเอ้ยปานไข่กล้วยปานไข่กล้วย
มันเป็นหยังพอหรือพ่ออยู่น่ะ
มันตายแล้วตัว
เอา
สวยกว่าไฟไหม้บ้านยานผู้ซอยบ่ทัน
มึงว่าพักผ่อนสันติ
ที่กูไปเราอยู่สิตาย
หลานยายเจ้า มาอายุสา
เอา
อย่ายายสั่นนอนเนี่ย
มึงว่าหนาไปหาตีไก่เลย
ใจสลายเพียพัง ล้างน้ำตาภาวะ เหลือแห้งมองมาเมื่อยไหว หวังอาศัยสิได้เพิงสิได้เพิง
กำลังซอยเวียกซอยงาน พ่อกับแม่เลย
แม่ว่าใหญ่สั่น
ขาดบ่เถียงว่าสิอายุสั้น
เอ ย
มันสูญสิ้นบาปเป็นแล้วผัว
กลับขึ้นมาได้แล้วเด้อ
ผู้ใดเด้ นอ ผู้ใดพาล้างคอย
ใจเย็นๆนะแม่
เป็นความเสียเบาแล้วเท่าเอ้ย
ผู้ใดเด้ นอ สามีใจคิดชั่ว เอสัวสัวบ่กลัวหยัง
ผู้หยุดกระสังเหตุสังรับลงได้เนาะ
ข่อยสิอยู่จังไหนเถอะ
ใจเย็นๆนะ
ตัดอกตัดใจได้แล้วเจ้า
ยา ยหมดหวังในชีวิต คิดมา ละ กู
เข้มบ่ได้เป็นบ่าวซะ
มรสุมอยู่ทางหน้า คันอุตา โนทางสี ข้า บุญมี โน ชาติหน้า จังมาผัวหัวแม่ยาย โอ้ยเหลือใจ เด้
ตัดอกตัดใจได้แล้วเจ้าเอ้ยตัดเด้อ
หน้าคำเอ๋ย
นี่ เอาน้องมึงไปเมียนบอกไปมันกูละไป
ปากบ่ออกบอกบ่ได้ใจยาได้อาจิ
ครับพ่อ
ให้มันเอายาพิษใส่ขนมมาโล
ตัดอกตัดใจเอา
ก็เลยโมละนาเนียนตายไปจากยา
เจ๊ เจ๊เจ๊
คันบุญมีชาติหน้าจังว่าพ่อหัวแม่ยาเด้อลูก
บัวบัว
นะ
แก้วบวชจุงมันเด้อ
ปวดจูงจะได้กูไก่แกงมาเลยนะนี่ บอก
เอ็ดดี้เอ้ยตัน เอาศพน้องไปฝังไว้ท่าน้ำได้ละ ไปที่ทางสูงได้ลูกหลา
ในบ้านในเมียงกระจังว่าไปทางไหนเพิ่น กำลังเป็นเบากำลังว่าใส่เวียกใส่งานใส่ เอาเอ้ย เอาอยู่นี่เด้อ ตัดอกตัดใจเดี๋ยวก็สิเข้าไปในบ้านพูดก็สิเลยใช้วัดไงพุ่นละไปหาหลวงพ่อเพิ่น
ไปมุ่นพาไปบอกให้ในบ้านไปบอกผู้ใหญ่บ้านกำนันเด้อเขา
ว่าจังสั่นละเท่า เจ้าจะเป็นอีหยังอีกนะ
คอยสิพยายามเฮ็ดใจดอก
ไปเก็บ
ลูกข้าเมย เสียแห้งแม่หักเจ้าเสมอดังดวงตา ไผสามารถทำลายลูกสี่ชายจนห้อยสิน มีแนวกินแม่หาให้ หามาเลี้ยงลูกอ่อน สื่อเสื้อผ้าอาภรณ์มาให้เท้า ถัดมาแล้วลูกบ่ยัง